อ้าวที่เวียงป่าเป้าขณะนี้นะตอนนี้ถึงสุสานป่าช้า บ้านบ้านหัวฝาย บ้านหัวฝายอำเภอตำบลเวียงกะหลงอำเภอ เวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ได้ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะได้ ปักกด ปักเต็นท์กางเต็นท์เรียบร้อยละตากผ้าเรียบร้อยละ ตอนนี้ ฝนตก ดูสถานการณ์ดูเหมือนว่า น่าจะตกเยอะอยู่เนาะ ฝนที่เวียงป่าเป้า ที่เวียงป่าเป้าฝนตกเน้อ แต่ว่าวันนี้อาตมาได้อยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว อยู่ในที่ปลอดภัยแล้วญาติโยมไม่ต้องห่วง สถานที่ มีที่กำบัง กำบังฝนเรียบร้อยเลยเนาะ ถือว่าเป็นที่ที่ปลอดภัย มาก ญาติโยมบ่ต้องห่วงเน้อโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลาย อยู่ในศาลาที่มีโครงสร้างแข็งแรงแล้วก็ เอ่อ น้ำไฟมีน้ำไฟมีพร้อม เวียงป่าเป้า ถ้าฝนตกอย่างนี้อากาศก็เย็นสบายเนาะอากาศเย็นสบายหลับดี หลับดีฝันดีแน่นอนวันนี้ <laughs> สุสานป่าจ้าบ้านหัวฝายตำบลเวียงตะหลง อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ต้นไม้แห้ง ต้นไม้มันแห้งเพิ่นกว่ามันตกใส่ศาลาก้นใส่ศาลา เลยได้ล้มลงไปละ ศาลาร่วมใจสันมาเค็ดขี้เหล็ก สันขี้เหล็กหัวฝายพัฒนาเนาะ ช่วยกัน อันนี้ก็เป็นเมนเป็นเมนที่ใจ ใจฟืน ใจใจทานนะใจทานในการเผา โครงสร้างของเมนก็ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่พอสมควร นี่ก็เป็นเมนแบบเก่าแต่ก็ได้รับการบูรณะดูแล เปลี่ยนหลังคาใหม่โครงสร้าง เรียบร้อย มีป่าที่ร่มรื่นเนาะมีต้นไม้ใหญ่ ก็ถือว่าเป็น ป่าจ้าที่ มีต้นไม้มีความเป็นธรรมชาติสัปปายะอีกที่หนึ่ง ญาติโยมสบายใจได้ตอนนี้อาตมามาถึงที่พัก ที่พักที่สัปปายะที่พักที่สะดวกสบายมาก ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำมีหลายจุดแล้วก็ระบบไฟฟ้าก็มีให้ มีไฟฟ้า มีไฟฟ้ามีไฟแสงสว่างเรียบร้อย อ้าวใครโทรมาอีกแล้ว ร่มรื่น ร่มครึ้มไปด้วยต้นไม้ ป่าช้า ห่างจากบ้าน ห่างจากบ้านของ ญาติโยม ห้องน้ำ ก็ดูก็เขาเปิดน้ำไว้ โอเคไม่เปิดทิ้งไว้ ตรงนี้ก็ไม่ได้เปิดทิ้งไว้ดีแล้ว มีห้องน้ำฝั่งนู้นก็มี มีห้องน้ำพร้อมเนอะ มีห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยดี อ้าวรายงานความเรียบร้อยให้ทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามได้เห็น ตอนนี้ฝนลงเม็ดแรงยิ่งขึ้น ลงเม็ดแรงยิ่งขึ้น ถือว่าตกหนักมาก โอ้